ขอช่วยไหม
ยัง
ช่วยแล้ว
โอ้เพิ่นอยากกิน
ซอยเร็วๆซอยเร็วๆก็เอาอีนั่นไหมกูที่ละกูสิซอย
เออซอยเร็ว อันนี้ สีก้อยใส่อ่อน
ซอยใส่อ่อน
ก้อยใส่อ่อน
เอาแต่เครื่องในล้วน
เอาแต่เครื่องในล้วนๆครับพี่น้อง ผู้ยักษ์อันนี้เอิ้นใส่อ่อนปะ แล้วมา
ใส่อ่อนนี่ล่ะ
เอออันนี้เนี่ยอธิบายฟังหน่อยมีอย่างแน่นี่
ใส่มาหรอก
ใส่หมาได้แล้วนี่
อันนี้มีอย่างแน่อยู่ในนี่
ตับ
ตับแล้วยังอีก เออ
แข้งหน้า
เฮ้ย
แข็งนะ
แข้งหน้าตับแล้วก็แข้งหน้าแล้วไก่ยังอีก
ปลาคิ้ว
ผักชีเลี้ยวโอ้ผักชีเลี้ยว นั่น
สดๆงามๆ
อันนี้เนื้อสดๆงาม
เอาสักหน่อยก่อน อันนี้เฮ็ดสมไว้ขาย
ๆจะสมไม่ขาย
ไปไปเมื่อกี้มาเอาบ่
ไม่ เมื่อกี้เป็นผู้ใด
มันมาเอาอยู่ติ
มาเอาเนาะ
ว่า
เอาก็สิบ่ซื้ออยู่บ่
เฮ้ยเส้นไว้ก่อน
บ่
เออ
ห่วย
เมื่อกี้นี่ผู้ใด
เมื่อกี้ก็
บ่ซื้อแท้มันน่ะนะเพราะว่ามัน คนพี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ฮู้จักเด้ เมื่อกี้นี่แอดดี้เป็นบ่
แม่ง
นี่แอดดี้พี่ก้องก้อย มื้อนี้ท่านเห็นเขามาอยู่ พี่น้องครับที่เบิ่งช่อง YouTube ของ ผมนะครับ อาจารย์คมเกี้ยวนะครับ คมเคียวไขศรีนะครับ กับถามมาหลายครับว่าแอดดี้ผีกองก้อยนี่ออกเศร้าไปวงสาวน้อยแล้วบ่ผมก็ตอบไปทุกคอมเมนต์นะครับ คือกะเดี๋ยวนี้เศร้าไปแล้ว เขาให้พักพะนะ คนพิเศษเขาให้พักโดนจังน้อย
เมื่อยก็เลยพัก
เมื่อยก็เลยพัก เอา นี่คือ ก้อยใส่ดิบครับต่อไปก็สิไปทำพิธีก้อยเห็นบ่
ก้อย
เอา
ก้อยเครื่องในมัน
ก้อยเครื่องใน ขั้นตอนต่อไปนี่พี่น้องครับก็คือเอาตอนนี้เอาเพียลงนะครับ เพียอันนี้เขาเอิ้นเพียอ่อน
เดี๋ยวอ่อน
เพียอ่อน
ไปน้อยกระขั้นมัน
เฮ้ย จังน้อยก็ยังเกาะ จังน้อยก็ยังเกาะ
ขั้น
ขั้น โอ้ อันนี้สิขั้นสมไว้ทาให้อดี
เดี๋ยวนี้มากเลย
มาพี่น้องมาทำมากิน ก้อยใส่น้ำกันเด้อครับก้อย
ฟักไก่ดิบ ผสมไว้ให้มันกิน
ทำมากินก้อยใส่ดีน้ำกันครับ
ก้อยเฮ็ดสมไก่ไว้บ่
ไม่เขาเห็นสั้นละสมไก่นั่นละ
ตัวว่าสมหมูสมวัว
สมมา
เฮ็ดสมหมา กูเคยเฮ็ดแต่สมจอนฟ้อนน่ะ
เออ มาที่นี่
สมหมาเฮ็ดบ่เป็น
อย่าบอกใส่เลยนะบอกเลยนะ
อย่าบอกใส่นะ
บ่ได้เว้าใส่ อยู่ซื้อบอกกูไปคั่นสมหมา
ครูยักษ์เจ้าสิกินกับหยังล่ะ พี่น้องครับ
กินด้วย
ผู้ใดมา กินก้อยนะครับนี่ก้อยใส่แซ่บสุดยอดเลยนะครับก้อยใส่กะมากินข้าวง่ายเหมือนกัน ส่วนครูยักษ์เพิ่นก็คือสิบ่กินดิบเนาะเพราะว่าเพิ่นย่านเป็นเบาหวาน เพิ่นก็สิบ่กินดิบแต่หันครูยักษ์กินอันนี้บ่นี่ กินอ้อมเอียนนี่บ่ เอา ว่ามันกินยาตายมันแทบแบบนี้ไหม
สิแตกแต่ไก่น้อยเขา
ที่แต่ตั้งแต่ไกลหน่อยเขาเอาพี่น้องพอกันชิมหนาก็แล้วกันครับมากินของง่ายเหมือนกัน มีบางคนพี่น้อง FC มันถามมาว่าลงคลิปใหม่ให้ดูหน่อยพะนะว่ากะคลิปใหม่ก็มีคือกันครับแต่ว่าเจ้าไปเปิดเบิ่งคลิปเก่าเนาะมันก็เป็นคลิปเก่าตัวจักว่าสิว่าจังไดเว้ย
ไม่เด้อเขียนไว้บ้าง
คลิปใหม่เด้อที่ <laughs> ไปแล้วพี่น้องเอาบ๊ายบายคุณยักษ์ฝากช่องหน่อยครับ
ฝากช่องคู่ยักษ์กันเด้อ channel channel channel
ห่วย
โอ้ยเนาะ
<laughs> ฝากช่องครูยักษ์เลย channel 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 ครูยักษ์เอียรอด ช่อง ครูยักษ์ channel เห็นปะ ตอนนี้ยอดเบิ้งนี่หลายครับ ผู้ติดตาม ได้หลายไปละ
ให้เบิ่งอยู่
ท่านได้เบิ้งอยู่
มันก็ได้600,000กว่า
โอ้ พูดเถอะวะ เอา ครูยักษ์ไปเฮ็ดอีหยังช่วงนี้เพิ่นกะดังเหมือนนั่นละเพราะว่าเพิ่นเป็นคนดัง ฉายาเพิ่นมีสองฉายาเด้ หนึ่งตายขึ้น <laughs> ครูยักษ์ตายขึ้น <laughs> อ่ะนะถ้าเจ้ามาซื้อของอีกแล้วพี่น้องครับขายดีครับมื้อนี้
เองขายของนะลูก
เฮงเป็นคนขายน้องเฮงเป็นคนขายนะครับ ตอนนี้ก็ เอาลงไปแล้วคือ พริกผงครับข้าวคั่ว น้ำปลาผงชูรสเกลือนิดหน่อย ขั้นตอนต่อไปก็สิ ใส่ผักครับ ผักนี่ก็เน้นอยู่ตอนนี้ก็คือ หอมเปรย์ หอมสด สะระแหน่ครับสะระแหน่คือขาดบ่ได้พี่น้องครับคันเราถึงการ ที่เฮาสิก้อยเนื้อก้อยหยังก็แล้วแต่ล่ะสะระแหน่ ส่วนนี้เป็นผักกินกับ ผักกินกับ มีผักกาดหิน ผักกระเดา อีหยังมันเข้ากันครับประเภทผักกินกับนี่
พริกสด อันนี้ก็แซ่บ การหิน กินกับก้อย
ก้อย ผักกระเดาเนี่ยครับคืออันนี้เนาะ
หมดเท่านั้น
แต่ว่า
ฟ้า
เลื่อนฟ้า
นี่สิซิมซะก่อน ยังบ่ทันใส่ผัก
เอาพี่น้องมากินข้าวนำกันมาที่นี่
ขั้นตอนสุดท้าย โรย
โรย โรยด้วยดอกกุหลาบนะครับ
ผักอย่าไปหั่นตอนน้อยหลาย
<laughs> โรยด้วยดอกกุหลาบ บอกคนละเรื่องแล้ว ถ้าความฮักนี่จั่งเป็นโรยด้วยดอกกุหลาบ โอ้
มันเท่านั้น
สุดเท่านั้นครับ ทั้งแซ่บ
รั่วรั่ว